เรากลับมาที่กรุงเทพมหานครนะประเด็นเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องฝนตกน้ำท่วมและการระบายน้ำนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอย่างที่บอกเมื่อวานนี้เนี่ยทาง ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านก็ก็ได้มีการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับโดยมีการรายงานสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกานะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีน้ำท่วมหลายจุดนะครับในขณะที่รองผู้ว่ากทมนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิษณุทรัพย์สมพลอธิบายเหตุการณ์น้ำท่วมขังคือเมื่อวานนี้มันจะมีสองเหตุการณ์ เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าเนี่ยไปเปิด ทางลอดใช่ไหม แยกไฟฉาย
ค่ะ
อุโมงค์แยกไฟฉาย
ใช่ วันแรกเมื่อวานวันแรกค่ะ
เช้าเปิด เช้าเปิด
ค่ะ
คนก็เอเพราะไอ้อุโมงค์แยกไฟฉายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เออมันก็เป็นภาพจำว่าผมมันมันนานมากเลย
อืม
นะครับสิบสามปีนะแต่จริงๆนะถ้าไปดูข้อมูลจริงๆเนี่ยนะเขาไม่ได้ก่อสร้างสิบสามปีเพียงแต่โครงการมันมีปัญหาว่าทำแล้วต้อง
ค่ะ
หยุดการก่อสร้างเพราะมันไปทับเส้นกับไอ้แนวทางรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการเจรจาเจรจากันนะครับเอานั้นเป็นเรื่องรายละเอียดแต่พอเช้าเปิดนะคนก็ดีใจกันเพราะแต่นั้นการจราจรติดขัดเยอะ
อืม ค่ะ
นะ เย็นติดปิดอีกแล้ว
บ่ายๆปิดแล้วค่ะ
เออไม่ถึงเย็นนะบ่ายฝนตกเพราะว่าน้ำมันเข้าไปท่วมในอุโมงค์
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
เรื่องนี้เองเนี่ยท่านรองผู้ว่ากทมนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิษณุทรัพย์สมพลก็อธิบายว่า เหตุการณ์น้ำท่วมขังในอุโมงค์ทางลอดแยกไฟฉายทำให้ต้องปิดการจราจรชั่วคราวเนี่ยทั้งที่เพิ่งเปิดในวันแรกเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเพราะฝนตกลงมามีการชำระล้างเศษวัสดุก่อสร้างไหลอุดตันท่อระบายน้ำทำให้น้ำท่วมขังแต่ตอนนี้นะครับก็ได้มีการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติแล้วนะครับในขณะที่ ผู้ว่าชัชชาตินะครับก็ไปดูจุดวัดน้ำคลองสายหกก็พบว่าคลองเปรมประชากรเนี่ยอยู่ในระดับวิกฤตระดับน้ำน้ำในคลองสูงกว่าระดับปกติหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานจุดน้ำท่วมขังบนถนนสายหลักนะครับจะมีที่เป็นห่วงก็คือซอยย่อยๆโดยเฉพาะบริเวณช่างอากาศซอยช่างอากาศอุทิศดอนเมืองสายไหมก็ขอให้ประชาชนเนี่ยนะครับโทรศัพท์รายงานเข้ามานะครับเพราะว่า กทมเนี่ยไม่มีข้อมูลเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยก็หมายถึงว่าพวกตอกซอกซอย ยิบย่อยต่างๆในพื้นที่นะครับถ้าพื้นที่ไหนตรอกไหนซอกไหนซอยไหนนะครับในบ้านของพี่น้องประชาชนเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเนี่ยให้โทรศัพท์มาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับอันนี้ท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะได้จัดการ แก้ปัญหาให้อย่างเร่งด่วนนะครับรวมถึงเรื่องของ ออกจากซอยไม่ได้เข้าซอยไม่ได้เนี่ยเรื่องรถลาต่างๆเนี่ยก็โทรไปแจ้งได้นะครับ
ค่ะ ถ้าต้องการรถขนคนนะนะคะ คือถ้าน้ำมันท่วมสูงแล้วก็ออกมาไม่ได้ต้องการรถขนคนเนี่ยก็โทรไปตามเบอร์ที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ศูนย์ สอง ส อง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ เพราะว่าตรงจุดที่เป็นซอยย่อยๆเนี่ยจะไม่ได้มีเซ็นเซอร์
ฮะ
แต่ว่าในพื้นที่ของกทมเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะคะบนถนนหลักร้อยจุดนะคะแต่ว่าตามจุดย่อยๆเนี่ยยังไม่มีเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้มีน้ำท่วมขังสูงในจุดไหนหรือไม่อย่างไรนะคะ